ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราเข้ามาในห้องเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในห้องของเรา นะครับ ซึ่งทุกวันเนี่ยเราเข้ามาเราจะไม่เห็นแบบนี้ อ่ะ นี่คืออ่ะทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งแปลกปลอมในห้องนี้มันคืออะไร มีจดหมายเรียนเรียนหรือเปล่า แล้วก็มีอะไรอีก อ่าแล้วก็อะไรอีก อ่ะตอบพร้อมๆกันเขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อ่า อันนี้เป็นกระดาษรูปแบบการเขียนจดหมายนะครับ ซึ่งเราจะพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยครูก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องเรื่อง อ่า การเขียนจดหมายนะครับ ก็คือเราจะน้อมนำไปสู่โครงการพระราชดำรินะครับ เพื่อประยุกต์ให้เข้ากับ อ่า
หลักเศรษฐกิจพอเพียง
หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราหรือว่าในหลวงนั่นเองนะครับผม
อ่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราจะนำหลักการเขียนจดหมายของเราเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างไรครูจะบอกว่า ครูจะใช้แนวทางในเกี่ยวกับการว่าถ้าเกิดว่าเราต้องเขียนจดหมายสักฉบับหนึ่งเรามีความเดือดร้อนใน อำเภอของเราในในตำบลของเราถ้าเรามีโอกาสได้เขียนจดหมายถึงพ่อหลวงเราจะเขียนนำหลักการเขียนจดหมายแล้วเนี่ยเขียนถึงพ่อหลวงว่าอย่างไร